อยากวิ่งใช่ไหมถ้าถ้าวิ่งมันต้องมีพื้นที่ให้วิ่งนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยแบบนี้ก็มีเนี่ยเนี่ยเนี่ยเออเนี่ย นก มีหลายแบบนี่ดีไซน์ นี่ อันนี้เป็นแบบนี้ นี่ อันใหญ่ดีไซน์ พี่ใหม่แบบไหนพี่ใหม่แบบไหน เออแม่กุ้งก็ว่าหน้าหน้าแบบเนี้ยน่าสนมันดูเนี่ยเออมันดูเล่นง่ายดี ขึ้นเลยอ่ะไม่ต้องวิ่ง ไม่รู้สิแล้วแต่หนู แม่สนใจแบบนี้แบบไม่ต้องวิ่งเพราะเขาบอกว่าลมมันไม่ได้แรงมากถ้าแบบนี้เราแบบปล่อยสายให้มันนี่มันก็ลอยขึ้นไปเลยลูก
ถ้าเกิดแบบว่าริมหาดลมแรงตลอดอย่างเงี้ย
อ่ะฮะ อ๋อแบบนู้นได้ใช่ไหมคะ ใช่ใช่อ่ะหนูลองดูเอานั่น
ถ้าอยากเล่นแบบว่าสูงๆเลยอะ
ค่ะ
แบบนี้เพราะเชือกมันยาวแต่นี้มันจะยาวแค่สี่สิบเมตรนะสามสิบห้าสี่สิบเมตร
อ๋อ อ๋อ นี่ซื้อมาแล้วเป็นผีเสื้อสีชมพู อะเมื่อกี้ลมมาเดี๋ยวรอลมมา ลมมาเราเตรียมปล่อย <laughs> เชือกเราสั้นอ่ะ
ต้องไปซื้อซื้อเชือกเพิ่ม
นู่น <laughs>
ไม่งั้นมันไม่ติดลมหรอกถ้าลม
เออของน้องของน้องเชือกยาวมากเลย นี่โอเค ดึงกระตุกกระตุกกระตุกตึกตึกเอออย่างนั้นแหละ
บังคับมันด้วยบังคับซ้ายขวา
<laughs> ไม่กระตุกอย่างนี้ไม่ใช่อย่างนั้นกระตุกแบบตุ๊บอย่างเงี้ยเออ <laughs> ไม่ต้องกระตุกตลอดเวลา
ไม่ใช่ถ้าลมมันไม่มีก็ต้องกระตุก
อ๋อกระตุกไว้กระตุกไว้กระตุกไว้ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วนู่นพ่อป๋องเป็นคนดึง ไปดูพี่เกล ของพี่เกลของพี่เกลท้าลมมาก พี่เกลพี่เกลทำใหม่ดิพี่เกลมันท้าลมมากเลยอะเมื่อกี้มันบินแบบจึ๊ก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  อันนี้แค่ปล่อยเชือกลงมาแล้วไงต่อร้อยมันมีลมใช่ไหมเฮ้ยขึ้นเลยเหรอแค่นี้ขึ้นเลยเหรอ พอมีเอ้ยพอพอมีลมปุ๊บดึงขึ้นมันขึ้นเลยเหรอ เอาสั้นๆก่อนแล้วเราค่อยปล่อยเชือกเหรอ อ๋อ รอลมนิดนึง วิ่งนิดนึงต้องวิ่งนิดนึงวิ่งนิดนึง เอ้ยปล่อยเชือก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  เกลลี่ปล่อยเชือกปล่อยเชือก <laughs> เกลลี่ไปแล้วนะคะทุกคนเกลลี่ไปหาลมคือว่าวเยอะมากคนมาเล่นว่าวกันเยอะมากนี่อุ้ยมีกบสีเขียว นู่นนู่นนู่นไปแล้วโอ้โหเพียบเลย เกลลี่อยู่นู่นนะดูของเกลลี่บินของเกลลี่บินของเกลลี่บิน <laughs> ดีไซน์กับพ่อป๋องอีกรอบรอบนี้จะขึ้นไหม ดูของพ่อแบงค์ของพ่อแบงค์ขึ้นยังมันไม่ติดลมเนาะ ดีไซน์ไปดึง เป็นไหม ดูดูดูสองพ่อ สองพ่อแข่งกัน สองพ่อแข่งกันดูสองพ่อแข่งกัน เดี๋ยวระวังพันกันนะ อยู่ใกล้กันนะเดี๋ยวพันกันนะ นี่นี่นี่